ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันศุกร์นี้ ตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคมฉลองนักบุญคามิโล เดเลลิสเป็นพระสงฆ์ เราเห็นว่าพระเจ้ารักคนป่วยคนพิการ จึงได้ดลใจให้นักบุญคามิโลดูแลในเรื่องนี้ในโลก ท่านก็ตั้งคณะคามิเลียน ซึ่งก็ดูแลคนเจ็บคนป่วยคนชรา ซึ่งเป็นงานที่ไม่เคยขาดเลยนะครับในชีวิตของพวกเรา ที่บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็มีความหมายใน การที่จะต้องหาคนดูแลรักษาช่วยเหลือ จึงเห็นว่านี่เป็น สิ่งที่พระเป็นเจ้าต้องการทุกสมัย ส่วนบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นว่า โยเซฟส่งรถไปรับบิดาและครอบครัวมาที่อียิปต์ เมื่อโยเซฟเห็นบิดาก็สวมกอดบิดาไว้พลางร้องไห้เป็นเวลานาน บิดาของโยเซฟจึงพูดว่า บัดนี้พ่อตายได้แล้วเพราะพ่อได้เห็นลูกและรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เราติดตามเรื่องราวแล้วก็เห็นว่า พี่ชายทั้งหลายนั้นอิจฉาเขา แล้วก็ได้ขายเข้ามาอียิปต์แล้วบอกกับพ่อเขาว่าโยเซฟตายนานแล้ว อันนี้เป็นเรื่องโกหกที่ วันนี้ก็มาเผยให้เห็นว่าเขาไม่ได้ตายอย่างที่ พี่เขาได้พูดให้พ่อฟังนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้เราจึงเห็นว่า พระเยซูเจ้าเตือนสานุศิษย์ว่าการออกไปประกาศพระวรสารเป็นการเสี่ยงภัย เพราะจะเผชิญกับคนไม่ดี เหมือนแกะในฝูงสุนัขป่า ศิษย์จึงน่าจะฉลาดเหมือนงู และซื่ออย่างนกพิราบ การบอกว่าฉลาดเหมือนงูเนี่ยก็คือการที่งูนั้นเขารอบคอบจะไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังเป็นต้นเขาอยู่ท่ามกลางคนต่างศาสนา คนที่เขาไปประกาศพระวรสาร แต่ว่าให้ซื่ออย่างนกพิราบนั้นก็คือว่า ต่อหน้าบรรดาคนที่คนดีนั้น เขาก็ไม่มีการระมัดระวังไม่ต้องกลัว และเป็นต้นอยู่กับกลุ่มของคริสตชนด้วยกันนั้นเขาจะต้องซื่ออย่างนกพิราบต่อกันและกันนะครับ ศิษย์บางคนจะถูกเฆี่ยนในศาลธรรม ถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ว่าราชการและกษัตริย์ เพื่อเป็นพยานยืนยันแก่เขาและคนต่างศาสนา แต่พระเยซูเจ้ายืนยันว่าพวกเขาจะมีพระจิตเจ้าอยู่ด้วย ผู้คนจะเกลียดคริสตชนเพราะพระนามของพระเยซูเจ้า แม้ศิษย์จะมีจำนวนน้อยแต่เมื่อเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเราก็เป็นอยู่ฝ่ายของคนจำนวนมากอยู่แล้วเพราะพระองค์มีพลังนะครับ เราเห็นว่าคริสตชนถูกเบียดเบียนทุกวันในหลายประเทศ ถูกบังคับให้ทิ้งศาสนา ถูกตัดสวัสดิการและความช่วยเหลือ แต่พระเยซูเจ้า ตรัสบรรเทาคริสตชนว่า ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงเวลาสุดท้าย ก็จะรอด และนี่ก็คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์เตรียมไว้ให้เราแล้ว เราท่านขอเป็นกำลังใจและภาวนาให้คริสตชนที่ถูกเบียดเบียนในหลายประเทศทั่วโลก ขอให้เขาได้ยืนหยัดจนถึงนาทีสุดท้ายเพื่อจะได้รับรางวัลในเมืองสวรรค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์